อยากให้คุณพ่อเลิกทานน้ำอัดลม
กลัวพ่ออ้วนนะลูก
อยากให้คุณพ่อเลิกกินเหล้าครับ
อยากให้พ่อเลิกบุหรี่
อยากให้คุณพ่อเลิกบุหรี่
คนสุดท้ายลูก
ท้ายครับ
พ่อรักหนูแบบนี้ไปนาน
อยากให้คุณพ่อรักหนูแบบนี้ไปนานโอ้โห
คุณพ่อมาแล้วพ่ออยู่ไหนคะ
เราทุกคนที่อยู่ณตรงนี้นะครับ ในระหว่างที่รอถ้าเกิดมีทุนการศึกษาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวผมเองก็จะจัดสรรแล้วก็จะมอบออกอาจจะเป็นมอบเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็น 5 6 7 10 8 ทุนการศึกษาให้กับเด็กๆลูกหลานของพวกเราทุกคนนะครับ ก็หวังว่า พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองของลูกหลานทุกคนนะอยู่ที่นี้นะครับ อยากจะฝากพวกท่านทุกคนนะครับ เขาคืออนาคตของชาตินะครับ สำหรับช่วงรายการต่อไปนะครับ ขออนุญาตมอบไมค์ให้ทางพิธีกรดำเนินรายการต่อนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้กำกับสน.ตลิ่งชันด้วยครับ
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับโอวาทและคำอวยพรดีๆนะครับจากท่านผู้กำกับครับความหมายครอบคลุมจริงๆครับเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต ให้กับ ผู้ที่ จับฉลากมาได้จำนวน5 คน
และสีฟ้า 89
89
สีฟ้า 89
89 สีฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ตัดก็สีเขียวหรือสีอะไรครับ โทษทีสีเขียว สีเขียวเปลี่ยนมาจากสีฟ้าเป็นสีเขียว 89 ครับ 89
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับครับ
และสีแดงโอ้โหโชคดีนะครับนี่มาเป็นคู่แล้วก็ติดกันเลย 42 และ 43 ครับ
42 และ 43 สีแดง
7 ขวบ
7 ขวบโอเคครับผมทุนแรกนะครับ เบอร์ 42 สีส้มครับพี่หนุ่ยตรวจสอบก่อนครับผม เบอร์ 43 สีส้มเหมือนกันครับ ครับผมครับ เหลือ 89 สีเขียว
น้องๆนะคะที่รับรางวัลนะคะทุนการศึกษานะคะแล้วก็มี ของมอบให้ด้วยนะคะ
เป็นทุนการศึกษานะครับจาก มอบจากท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันนะครับ
ใช่ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะที่มองเห็นความ
สีเหลือง จะได้ตื่นเต้นหน่อย และเลขที่ได้
คือ
1 ปีมีกี่เดือน เลขที่ 12จักรยาน คันแดง
อยู่ไหมคะ12อ้าวมาแล้วให้เพื่อนหน่อย
มาแล้วครับ 12อ่ะ2
โชว์บัตรด้วยนะคะโชว์บัตรด้วย
12 โชว์บัตร
โชว์บัตร ยกไหวไหมลูก ยกไหวนะลูกนะ ยังไม่ถามชื่อเลยชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะขอบคุณค่ะ
เกมครับ
น้องเกมเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลจักรยานคันแรกไปแล้วนะคุณพ่อมาหรือเปล่าลูกคุณพ่อมาช่วยยก
สีเหลือง จะได้ตื่นเต้นหน่อย และเลขที่ได้
คือ
1 ปีมีกี่เดือน เลขที่12 จักรยานคันแดง
มาเลย อยู่ไหมคะ12อ้าวมาแล้ว
มาแล้วครับ 12อ่ะ2
ให้เพื่อนหน่อย โชว์บัตรด้วยนะคะโชว์บัตรด้วย
12 โชว์บัตร
โชว์บัตร ยกไหวไหมลูก ยกไหวนะลูกนะ ยังไม่ถามชื่อเลยชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะขอบคุณค่ะ
เกมครับ
น้องเกมเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลจักรยานคันแรกไปแล้วนะคุณพ่อมาหรือเปล่าลูกคุณพ่อมาช่วยยก
11ครับ11 11ครับ11สีฟ้า11ครับพี่เอมี่พี่เอมี่ครับสีฟ้า11ครับ กล่องของขวัญสีขาว5รางวัลข้างในเป็นอะไรไม่รู้คนแรกมาหรือยัง คนแรกมาหรือยัง คนแรกมาหรือยัง
สละสิทธิ์ไปนะคะ
รางวัลต่อไปอะไรนะครับพี่เอก
จักรยานมาอีกแล้ว
จักรยานนะครับ จักรยานนะครับ และพัดลม
และพัดลม
นะครับ
จักรยานคันนี้นะคะ
ครับผม
จะเป็นของใคร
และคนสุดท้ายนะครับพี่อุ้ยใจดีนะครับ มีบูธกาแฟมาให้พวกเราได้กินกันด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณด้วย
รางวัลแรกนะครับได้แก่ท่านสสนิวแสงจะจับให้กับใคร หมายเลขที่ออก สีส้มครับสีส้มสีส้มครับพี่เอกไม่อยากจะบอกเลยว่าเลขที่เท่าไหร่
ฮัลโหลสีส้ม31ครับ
สีส้ม
31
31สีส้ม31
31ครับ31
ใจดีดีใจเกินลูกเลยนะนั่นน่ะ
อ้าวเร็วๆครับ
ครับแต่พี่
เดี๋ยวได้ยืนก่อน เดี๋ยวเราจับทีเดียวรวดเดียวเลย และลำดับต่อไปสี เขียว68ครับ68
ครับ ครบแล้วใช่ไหมครับครบแล้วเชิญ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบทุนการศึกษาให้เป็นรางวัลชีวิตครับพี่เอกครับ